ทำยังกลับไปรบที่อิรักแหมปืนยิงสลับปืนยาวปืนสั้น 5555 นี่คือตัวอย่างของการเรียนรู้โดยการท่องจำและการทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับ สวัสดีครับผมโอม TSTR ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นตอนที่ 2 ครับสำหรับการตอบคำถามอาวุธปืนนะครับ ที่มาจากคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับใน YouTube หรือว่าในเพจนะครับ มีคอมเมนต์ไหนน่าสนใจผมก็จะเอามาทำครับ เรื่องคอมเมนต์ขยะนะครับ คอมเมนต์แย่ๆผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคนที่ทัศนคติดีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงผมครับ จะไปเจอคอมเมนต์แย่ๆแล้ว รู้สึกไม่อยากทำไม่มีความรู้สึกนั้นครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่ทำคลิปนะครับ ผมจะยังทำคลิปที่มีสาระต่อไปเรื่อยๆครับ แค่หยิบคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับ เอามาพูดถึงแล้วกันครับ คำถามแรกครับ อายุ 24 ปี ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย จะขอป.3 ได้ไหม อยากได้ปืนลูกกรด ต้องดูนะครับว่าคุณสมบัติครบหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง ไปดูคลิปนี้ครับ กระบอกที่ 2 ต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมืออีกไหม คำตอบคือ ถ้าคุณพิมพ์ลายนิ้วมือไปแล้ว กระบอกถัดไปอยู่ในระหว่าง 6 เดือน ยังสามารถใช้ใบพิมพ์ลายนิ้วมือเก่านะครับ ไปขอใหม่ได้ครับ ไม่ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือใหม่นะครับ แต่ถ้าผ่านพ้นมากกว่า 6 เดือนแล้วครับ ต้องคุยกับนายอำเภอครับว่าจะให้พิมพ์ใหม่หรือเปล่าครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันไม่นานเกินไป เช่นปีหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็นายอำเภอก็ยังจะให้อยู่นะครับ แต่ถ้านานไปแล้ว 2 ปี 3 ปีหรือมากกว่านั้นครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องไปพิมพ์ใหม่ครับ พี่ครับ สมมุติว่าเราไม่มีที่ดิน จะสามารถขอป.3 เพื่อซื้อปืนเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินได้ไหมครับ ไม่มีทรัพย์สินก็โอกาสขอก็จะยากมากนะครับ ขอเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน คุณต้องมีชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ทรัพย์สินที่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินบ้านรถอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าไม่มีนี่นายอำเภอก็จะถามว่าเอาไปป้องกันอะไร เพราะว่าในป.3 มันต้องระบุว่าชีวิตและทรัพย์สิน ดังนั้นก็เลยต้องมีทรัพย์สินด้วยนะครับ มีชีวิตอย่างเดียวไม่ได้ครับ พี่ครับ เราสามารถขอใบอนุญาตซื้อปืนที่ไม่มีขายตามร้านปืนได้ไหมครับ เช่น F17M .17 WSM มีคนมาตอบให้แล้วนะครับว่า แล้วจะซื้อที่ไหนล่ะครับ <laughs> ถ้าร้านขายปืนไม่มีปืนขาย แล้วเราจะไปซื้อปืนที่ไหนครับ ผมก็คิดเหมือนกันนะครับว่าเราจะไปซื้อปืนที่ไหนครับ เพราะว่าการซื้อปืนในประเทศไทยครับมีอยู่ 2 แบบครับ คือซื้อปืนจากร้านปืนนะครับ โดยตรงแล้วก็รับโอน ทั้ง2อย่างนี้คือต้องทำภายในประเทศเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอาวุธปืนมันจะมีโควต้าของมันครับ เพราะฉะนั้นอาวุธปืนจะสั่งจากนอกมาได้ต้องมีโควต้าครับ ผู้ที่มีโควต้าก็คือร้านปืนครับ ดังนั้น ถ้าร้านปืนไม่มีขาย แต่ถ้ามีเจ้าของปืนกระบอกนั้นอยากจะขายปืนกระบอกนั้น คุณก็สามารถขอป.3 ได้นะครับ แต่ผมเดาว่าคงจะคิดประมาณว่าจะสั่งจากนอกมาอะไรประมาณนี้นะครับ สั่งเองไม่ได้นะครับ อาวุธปืนต้องเป็นโควต้าจากร้านปืนเท่านั้นครับ พี่ครับไรเฟิล.308 เราสามารถทำชุดพานท้ายใช้เองได้ไหมครับ หรือต้องซื้อเท่านั้น เพราะผิดกฎหมายครับ ตัวพานท้ายนะครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับระบบปืน เราสามารถทำเองได้นะครับ ไม่ถือว่าเป็นการดัดแปลงอาวุธปืนนะครับ ก็จะมีหลายท่านนะครับที่รับทำพานท้ายปืนอยู่นะครับ เช่นพวกพานท้ายไม้อะไรพวกนี้ครับ แต่ถ้าทำแล้วมันเกิดเป็นการดัดแปลงปืนขึ้นมา เช่นทำพานท้ายที่สามารถทำให้ปืน semi-automatic เช่นปืน Smith MP15 ตัวนี้ทำพานท้ายให้เป็นแบบ bump fire ทำให้เรายิงปืนแบบ full auto ได้ แบบนี้ผิดกฎหมายนะครับ แต่ถ้าทำพวกชุดพานท้ายอะไรพวกนี้ครับ ที่ไม่ทำให้ระบบปืนเปลี่ยน ไม่ผิดกฎหมายนะครับ สามารถทำได้ครับ คุณโอมครับ กระสุน.22 LR ชนวนริมลั่นง่ายไหมครับ ถ้ากระสุนคุณภาพดีนะครับ การลั่นง่ายไม่เกี่ยวกับว่ากระสุนเป็นชนวนริมหรือชนวนกลาง แต่มันขึ้นอยู่กับระบบ safety ของปืนและตัวผู้ใช้เองครับ บางรุ่นระบบ safety ปืนไม่ค่อยดี อาจจะมีโอกาสลั่นได้นะครับ แต่ปืนหลังๆมานั้น ระบบ safety ค่อนข้างดีมากนะครับ โอกาสจะลั่นเพราะระบบจะค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับปืนที่ถูกกฎหมายนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ safety จากตัวบุคคลครับ ถ้าคุณพึงระลึกเสมอว่าปืนทุกกระบอกมีลูก คุณไม่เอานิ้วเข้ากรงไกถ้าไม่ต้องการยิง และคุณหันปืนไปในทิศทางที่ปลอดภัย กฎเหล็ก 3 ข้อนี้ ถ้าคุณทำได้ โอกาสลั่นก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าชนวนริมหรือชนวนกลางลั่นง่ายกว่ากันนะครับ ให้ตัวคุณนั้นเป็น safety ของปืนที่ดีที่สุดครับ ซื้อปืนอัดลมยาวมีกล้องต้องขอใบป.3 ไหม ปืนอัดลมเบอร์ 1 เบอร์ 2 ต้องมีทะเบียนนะครับ ดังนั้นต้องขอป.3 ครับ ถ้าไม่มีทะเบียนก็ถือว่าเป็นปืนเถื่อนนะครับสำหรับปืนอัดลมเบอร์ พี่พิมพ์คำว่าไทยรัฐผิดครับอันนี้ขอบคุณครับ เพราะว่าบางทีผมก็ผิดพลาดครับ ตอนตัดต่อวิดีโอก็จะเป็นช่วงประมาณตี 3ตี 4นะครับ ผมก็มีง่วงๆบ้างครับ ก็พิมพ์ผิดบ้างก็มีครับ <laughs> เป็นอิสลามเกิดปีหมูบาปไหมครับ <laughs> อันนี้เขาคงจะเน้นหาครับ ก็คงไม่ได้ต้องการคำตอบอะไร ผมก็เอามาอ่านให้ฟังฮาๆเฉยๆครับ ก็อยากให้มีโมเมนต์ขำๆกันบ้างครับ ก่อนที่จะเข้าไปที่เรื่องซีเรียส พูดเยอะมั่วๆ มึงบอกให้ละเอียดไปเลยว่ากระสุนปืนมาจากไหน บริษัทไหน ใครเป็นคนขาย คนขายหรือผิดกฎหมายไหม ถ้าคนเจ็บบ่ถึงขนาดนั้น ท่อนสุดท้ายนี้ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ คอมเมนต์นี้อยู่ในคลิปที่ผมรีวิวกระสุนปืนนะครับ คลิปนั้นผมอธิบายว่ากระสุนเป็นยังไงวิธีใช้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อเป็นฐาน ในการต่อยอดไปทำคลิปถัดไปก็คือเป็นคลิปนำกระสุนนั้นเข้าไปทดสอบ ยิงรีวิวเปรียบเทียบกับกระสุนลูกกรวดยี่ห้ออื่นนะครับ ในคลิปพูดแล้วนะครับว่า เป็นกระสุน CCI นะครับ กระสุน CCI คงจะไม่ผลิตที่บริษัท Glock นะครับ กระสุน CCI ก็จะผลิตที่บริษัท CCI นะครับ ดังนั้นในคลิปนั้นก็บอกถึงบริษัทอยู่แล้วนะครับว่าเป็น CCI นะครับ แล้วก็ที่เขาบอกว่าพูดเยอะมั่วๆ ที่ต้องพูดเยอะครับ คลิปนั้นต้องอธิบายเพื่อเป็นฐาน อย่างที่บอกครับ เพื่อเป็นฐานในการทำคลิปรีวิวอำนาจกระสุนต่อไปนะครับ ถัดมาใครเป็นคนขาย คนขายก็ต้องเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตในการจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุน ก็คือร้านปืนนั่นเองครับ อีกหนึ่งกลุ่มคนที่สามารถขายกระสุนได้นะครับ คือ สนามยิงปืนนะครับ ซึ่งสนามยิงปืนก็มีใบอนุญาตขายกระสุนปืนนะครับ ดังนั้นจะมี ร้านขายปืนกับสนามยิงปืนนะครับ ที่ขายกระสุนปืน อันสุดท้ายที่บอกว่า ส่วนผิดกฎหมายไหม ถ้าซื้อจาก2กลุ่มบุคคลนี้ และตัวคุณมีใบป.4 ตามขนาดที่คุณจะไปซื้อไม่ผิดกฎหมายครับ ส่วนอันที่ถามว่าถ้าคนเจ็บบ่ถึงขนาดนั้น อันนี้ผมไม่เข้าใจคำถามนะครับ ถัดไปครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์จากคลิปร้านปืนในตำนานควรเข้าหรือเปล่านะครับ เขาคอมเมนต์มาบอกว่าบางทีมันก็อ้อมค้อมมากไป พูดไปไปมามาฟังไม่รู้เรื่องเลยหำน้ำท่วมทุ่ง ในคลิปนั้นนะครับ ถ้าคุณฟังดีๆนะครับ ทั้งคลิปเป็นสาระล้วนๆเลยนะครับ ถ้าคุณเข้าใจในคลิปเป็นสาระล้วนๆเลยนะครับ แต่มีบางจุดที่ต้องย้ำครับ ขนาดผมย้ำหลายรอบนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจเลยครับ เพราะว่าคุณต้องการคำตอบที่บอกว่า ร้านนี้ควรเข้า ร้านนี้ไม่ควรเข้าคำตอบประเภทที่ท่องจำครับ มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายครับ มาจากคลิป ปืนเฝ้าบ้านป้องกันชีวิตและทรัพย์สินใช้ปืนอะไรดี คลิปนั้นผมพูดถึงว่าแต่ละคนครับมีบ้านไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ จะมีบ้านที่ติดกันหลายๆหลังมีพื้นที่น้อยๆครับ แล้วก็ บ้านที่เป็นสวนไร่นา มีพื้นที่กว้างๆนะครับ เขาคอมเมนต์บอกว่า ตลกโจรเข้าบ้านถึงกับต้องสะพายปืนยาวกับปืนสั้นขนาดนั้นเลยเหรอ แค่ปืนสั้นกระบอกเดียวก็เต็มที่แล้ว ให้โจรมีปืนด้วยกันยังยิงสู้ไม่เกิน1แมกกาซีนหรอกหรือเปล่าครับ ทำยังกลับไปรบที่อิรักแม้ปืนยิงสลับปืนยาวปืนสั้น 5555 นี่คือตัวอย่างของการเรียนรู้โดยการท่องจำและการทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับ ในคลิปนั้นก็พูดถึงแล้วนะครับว่า มีทั้งแบบที่ในบ้านมีพื้นที่น้อยๆ แล้วก็ในบ้านเป็นสวนไร่นาครับ เขามองแค่บ้านตัวเองอย่างเดียวครับ ผมคิดว่าบ้านเขาก็เป็นบ้านที่มีพื้นที่ไม่มากนะครับ เป็นบ้านติดๆกันหลายหลัง ตัวผมนั้นแนะนำแบบกว้างๆนะครับ แนะนำทุกๆคนนะครับ ผมไม่ได้แนะนำเจาะจงไปแค่คุณคนเดียวนะครับ ดังนั้นผมก็จะต้องแนะนำอะไรที่มันพิเศษมากขึ้นครับ ถ้าสมมุติว่าบ้านคุณนะครับ เป็นบ้านสวนไร่นาครับที่มีพื้นที่หลายตารางวาหลายตารางเมตรนะครับ สมมติว่ามีโจรเข้ามาครับ ผู้ไม่ประสงค์ดีเข้ามากัน 5 คนครับ 3 คนอยู่ในระยะที่ไกลกว่า 100 เมตรครับ ถ้าเขามีอาวุธมาด้วย สมมติว่าคุณมีปืนสั้นอย่างเดียว คุณจะเอาปืนสั้นไปยิงตอบโต้ คนที่อยู่ไกลกว่า 100 เมตร มันจะเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าเขามี 3 คน แต่สมมติว่าถ้าคุณมีปืนยาวครับ ปืนยาวติดกล้อง 3 คนอยู่ที่ระยะไกลกว่า 100 เมตรครับ คุณอาจจะเอาปืนยาวไปพาดที่หน้าต่าง แล้วให้หน้าต่างเป็นที่กำบังครับ หรือว่าคุณจะไปพาดที่กิ่งไม้ต้นไม้แล้วก็ให้ต้นไม้เป็นที่กำบังครับ ดังนั้นถ้าเรามีปืนยาวติดกล้อง เราจะได้เปรียบกว่าไหมครับ และทำไมต้องมีปืนสั้นเพิ่ม เพราะว่า 3 คนที่อยู่ไกลใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราจัดการได้แล้ว เกิดมีอีก 2 คนครับซุ่มอยู่ใกล้ๆ ในระยะที่ต่ำกว่า 15 เมตรลงมาครับ การที่เราจะยกปืนยาวจากเช่นที่พิงไว้ที่ขอบหน้าต่าง หรือว่าต้นไม้นะครับ สมมติว่ามันมาข้างๆนะครับ เราสามารถหยิบปืนสั้นขึ้นมาแล้วยิงได้เลยครับ หรือว่าจะยิงด้านนี้ก็ยังได้เลยครับ ด้านหลังก็ยังได้นะครับ หยิบเข้ามายิงด้านหลังก็ยังได้เลยนะครับ และบางทีครับ ปืนที่เรายิงอยู่ครับ เป็นปืนแบบ bolt action เมื่อเราต้องขึ้นคันเลื่อนทุกครั้งในการยิง สมมติว่าเราจัดการ 3 คนนั้นได้แล้ว 2 คนมาด้วยกันใกล้ๆนะครับ ถ้าเรายกปืนแบบ bolt action มา บางทีมันใช้ลูกเลื่อนไม่ทันครับ เรา transition ปืนยาว ลงมาเป็นปืนสั้นครับ แล้วไปยิงครับ อย่างที่บอกครับ สถานการณ์มันมีแตกต่างกันมากมายหลายอย่างครับ ดังนั้นคุณจะยึดแบบเฉพาะของคุณอย่างเดียวไม่ได้ครับ ผมไม่ได้แนะนำแค่คนเฉพาะกลุ่มนะครับ ผม แนะนำทุกๆคนไงครับ ผมจึงจะต้องแนะนำแบบกว้างๆไงครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปรบที่อิรักนะครับ บางสถานการณ์ครับ มันจำเป็นต้องใช้ก็มีครับ ไม่แน่ครับ อนาคตคุณอาจจำเป็นจะต้องใช้ก็ได้ครับ ดังนั้นอย่างที่พูดครับ อย่าเรียนรู้โดยการท่องจำและทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับ จงเรียนรู้โดยการเข้าใจ และนำเอาสิ่งที่คุณคิดว่ามีประโยชน์นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้กับตัวคุณ อย่าท่องจำอย่างเดียวครับ ทำความเข้าใจแล้วหยิบตรงที่มีประโยชน์เอาไปประยุกต์ใช้กับตัวคุณครับ ส่วนที่คุณคิดว่าไม่มีประโยชน์สำหรับคุณ ในอนาคตมันอาจจะมีประโยชน์สำหรับคุณก็ได้ครับ เรียนรู้ไปเถอะครับ โอเคครับสำหรับคลิปตอบคำถามอาวุธปืน ตอนที่ 2 ก็ขอจบเพียงนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง TSTR Tactical เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไป มีข้อสอบถามก็สามารถสอบถามที่คอมเมนต์เลยครับ คอมเมนต์ไหนสนใจผมก็จะมาทำแบบคลิปนี้อีกนะครับ หากอยากจะปรึกษาส่วนตัวครับไปที่ description ที่ใต้วิดีโอครับ ที่ description ก็จะมีลิงก์เข้าไปที่เพจของผมนะครับ เพจของผมก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้กับอาวุธปืนมากมายนะครับ สามารถเข้าไปสอบถามก็ได้ครับ สอบถามแค่เรื่องอาวุธปืนอย่างเดียว ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ เข้าไปปรึกษาอย่างเดียวก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ จงทำความเข้าใจ แล้วก็หยิบตรงที่มีประโยชน์ออกไปประยุกต์ใช้นะครับ อย่าเพียงแค่จำแล้วเอาไปใช้ และก็อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับ โลกนี้ยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมากมายครับ มองโลกให้กว้างเข้าไว้ครับ คุณจะเจอสิ่งต่างๆในชีวิตให้เรียนรู้อีกเยอะเลยครับ